วันนี้นะคะเราจะมาพบกับรถปี ศูนย์แปด นะคะ ออปชั่นครบในราคาไม่เกิน สี่แสน ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปพบกับรถปี ศูนย์แปด นะคะ ออปชั่นครบนะคะ แถมราคายังไม่เกิน สี่แสน อีกนะคะ จะเป็นรถอะไรเราไปชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถ Toyota Camry นะคะ ปี สองพันแปด นะคะ จะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ G นะคะ ตัวนี้นะคะมีอะไรดีๆ พิเศษภายนอกภายในยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะ มาเริ่มจากกระจังหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้า ในโฉมปี ศูนย์แปด เลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมแบบนี้นะคะ ชุบโครเมียม สามชั้นแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เลนส์ด้านในเป็นเลนส์ลูกแก้วนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะคันนี้ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ นะคะ แทรกมาให้นิดหน่อย นะคะ ด้านมือจับตรงนี้นะคะ จะเป็นมือจับชุบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ทั้งสี่บานเลยเป็นแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะ สี่จุดเลย นะคะ มีไฟทับทิมด้านล่างตรงนี้นะคะ โลโก้ Camry นะคะ อ่า โลโก้ Toyota นะคะ แล้วก็บอกชื่อรุ่น สองจุดศูนย์ G นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ พอเปิดมานะคะ ก็จะเจอความกว้างขวางของตัวรถ Camry ตัวนี้นะคะ ซึ่งให้ความ อ่า ซึ่งให้ความสะดวกสบายนะคะ ในการไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ที่ไปกันใน ในราวประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ รุ่นนี้เหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะคะ เป็นแบบนี้เลย อุปกรณ์แม่แรง นะคะ อยู่ครบตรงนี้เลย
Wow.
อ่ะ ปิดกัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในตัวรถกันค่ะ ภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้ นะคะ มาดูที่แผงประตูก่อนเลย นะคะ แผงประตูตัวนี้ นะคะ จะเป็นเลนออโต้ นะคะ ทั้งสี่บานเลย นะคะ ตรงนี้ปลดล็อกล็อก ได้ตรงนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะสามารถปรับไฟฟ้าได้ อย่างนี้เลย สามารถปรับเลนไฟฟ้าได้ด้วย ปรับองศามุมมองการมองเห็นด้วยไฟฟ้าได้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ เบาะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้า นะคะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าสีเบจทั้งคันนะคะ จะเป็นเบาะสีเบจทั้งคัน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดูค่ะ ปรับไฟฟ้าได้แบบนี้เลย นะคะ ไฟฟ้าทุกจุดใช้งานได้ปกติ นะคะ พอสตาร์ทรถ นะคะ มาดูเลขไมล์กันก่อนตัวนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ตกแต่งตรงนี้ด้วยลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้ตัวรถได้ดูดีมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย Multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เลือกโหมดการใช้งานของวิทยุได้เลยนะคะ ฝั่งขวา นะคะ ฝั่งขวา จะเป็นการสั่งงานของแอร์ นะคะ จะเป็นระบบแอร์ เพิ่มแอร์ลดแอร์ auto หรือว่า off ได้ตรงนี้เลยนะคะ Cruise Control ตรงนี้ นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ปรับไฟ ไฟสูงไฟต่ำตรงนี้เลย นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นคอนโซล two-tone นะคะ จะเป็นสีเทาแบบนี้เป็นหนังนะคะ สีเทาสลับกับสีครีมนะคะ ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ คันนี้นะคะ แถมกล้องนะคะ กล้องหน้ารถหนึ่งตัวนะคะ เป็นแบบ Full เอช ดี เลยแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ถัดมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นวิทยุนะคะ วิทยุตัวนี้นะคะ จะเป็นวิทยุเดิมนะคะ ติดกับตัวรถเลยนะคะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ เสียบสาย AUX ได้นะคะ เนี่ยตรงนี้ Disc AUX นะคะ แอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอล นะคะ ก็ถัดลงมานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความหรูหราแล้วนะคะ แล้วก็ไฮโซให้ตัวรถเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ช่วงตรงนี้จะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเส้นสายนะคะ รอบๆตัวรถที่ตกแต่งเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็จะเป็นช่องวางแก้ว นะคะ วางแก้วได้สองอันอย่างนี้เลย นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ ก็เป็นช่องเก็บของนะคะ แล้วก็ที่เสียบ power outlet ได้อีกหนึ่งตัว นะคะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบมาตรฐานโตโยต้านะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ ช่องเก็บของค่ะ สามารถเปิดได้สอง step นี่ step แรกนะคะ ส่วนนี้ step ที่สอง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ ค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ เมื่อกี้ลืมพูดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ปูพรมกระดุมนะคะ เพิ่มความสะอาดสะอ้านให้ตัวรถอย่างมากเลยนะคะ รอบๆตัวรถหมดแล้วนะคะ ทั้งคันเลย นะคะ ตรงนี้เป็นมือจับนะคะ มือจับทั้งสี่ด้าน เอ่อ ทั้งสามด้านนะคะ ฝั่งนู้นไม่มี นะคะ ตรงนี้นะคะ มีแอร์หลังนะคะ แคมรี่ตัวนี้มีแอร์หลัง จริงๆ Camry ก็มีแอร์หลังแอร์หลังทุกตัวค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็มีช่องเก็บของนะคะตรงนี้สองฝั่งนะคะตัวนี้เบาะตัวนี้นะคะสามารถปรับ ไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าได้เลย นะคะแล้วก็ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรถ Camry ที่ มีขนาดพื้นที่ ด้านหลังนี่กว้างพอสมควรนะคะอันนี้ขนาดปรับเบาะกลับลงมาสุดแล้วนะคะมีพื้นที่ headroom นะคะ แล้วก็ด้านล่างอย่างนี้นะคะเหลือๆเลยนะคะสามารถคนนั่งหลังนี่สามารถนั่งสบายๆได้เลยนะคะสองคนสามคน นะคะตรงนี้นะคะเป็นไฟ ไฟสีส้มนะคะทั้งหมดสามดวงเลย แล้วก็ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นเบาะกลางนะคะก็ตัวนี้นะคะสามารถเอื้อมมือเข้าไปหยิบของที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อไปที่ห้องเครื่องกันค่ะ สำหรับรายละเอียดห้องเครื่องนะคะตัวนี้นะคะฝากระโปรงนะคะก็จะเป็นฝากระโปรงแบบไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ ดันขึ้นไปนิดเดียวก็เปิดได้เลย นะคะรถคันนี้นะคะมาดูความสวยงามของตัวรถกันบ้างนะคะ รถตัวนี้นะคะดูฝากระโปรงก่อนเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลย นะคะแล้วมาดูที่คันหน้ากันบ้างนะคะรถคันนี้ไม่มีชนเลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะจมน้ำไฟไหม้ไม่มีเลย นะคะคันหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Camry นะคะขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี นะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น G นะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวเจ้ารถ Toyota Camry ตัวนี้นะคะ Toyota Camry คันนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ G นะคะปี สองพันแปด นะคะราคานะคะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะย้ำอีกทีนะคะราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เบอร์ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไม่มีเวลาเข้ามาดูรถไม่มีเวลามาจัดไฟแนนซ์นะคะของเรานะคะมีบริการขับรถไปให้ลูกค้าดูนะคะพร้อมจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะและรวมไปถึงส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะลองเข้ามาปรึกษากันดูก่อนนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ไม่มีปัญหานะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะเขาทักเข้ามาปรึกษากันเยอะๆสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ